สวัสดีค่ะ นิชาทารอต วันนี้คืนพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์สว่างสดใส ขอให้หัวใจของคุณสว่างสดใสเต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจที่ดีๆนะคะ วันนี้ให้ไพ่ Oracle สำรับนี้ Butterfly มาส่งเช็คพลังความรักที่อยู่ในหัวใจของคุณ ขอให้มีความรักสว่างไสวสุขสกาวเหมือนคืนเดือนเพ็ญวันฟูลมูนวันนี้นะคะ สมอค่ะ สมอคือความหนักแน่นและความมั่นคง สมอเปรียบดังความไว้วางใจ ขอให้เราเป็นสมอของความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมั่นคงนะคะ ความไว้วางใจคือสมอที่มั่นคงในความสัมพันธ์ ความรักที่มีความไว้วางใจจะทำให้มั่นคงไม่เปลี่ยนผันไม่ไปไหนนะคะ สมอรักและวางใจ โล่ โล่คือการที่เราจะค้นหาความคุ้มครองในความรัก ขอให้เราเป็นโล่ป้องกันกันและกันนะคะ ความรักเปรียบดังโล่ ให้เราใช้โล่และเป็นโล่ป้องกัน ปกป้องหัวใจกันและกันนะคะ ใช้ความรักเป็นโล่ ให้หัวใจเราปลอดภัย ให้รักคุ้มครองกันและกัน Harmony คือความสมัครสมานสามัคคี คือการที่เราพยายามทำให้เกิดความสมดุล ไม่ว่าชีวิตคู่จะต้องมีเรื่องราวทำให้เราจะต้องห่างและแยกออกจากกัน แต่ในความสัมพันธ์สิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้คือความสามัคคี และจะรักษาความสมดุล แม้ท่ามกลางพายุและความวุ่นวาย ความสามัคคีและความสมดุลเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์และของความรักที่ยืนยงนะคะ Transformation คือการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคนสองคน ความขัดแย้งถือเป็นโอกาส ในการที่จะทำให้เราทั้งคู่เติบโต และทำให้เราทั้งคู่ขับเคลื่อนความรักและเดินทางร่วมกันนะคะ ให้ความขัดแย้งเปลี่ยนเป็นความเจริญเติบโตที่งดงาม ต่อให้ขัดแย้งกันแค่ไหน เราก็จะต้องกลับมาเดินเคียงข้างกันนะคะ อย่าให้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พายุที่มาเพียงชั่วคราว มาทำให้ความรักและความสัมพันธ์ของเราต้องจืดจางนะคะ ปฏิทาน คือการที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง หรืออุปสรรคปัญหาใดๆ เผชิญหน้าด้วยความกล้าหาญ เพื่อที่เราจะหากุญแจ มาไขความเข้าใจซึ่งกันและกัน เผชิญหน้าด้วยความกล้าหาญ ความรักจะต้องประกอบไปด้วยความมั่นคง มั่นใจ และกล้าหาญ กล้าที่จะเป็นตัวเอง และกล้าพอที่จะหากุญแจของความเข้าใจซึ่งกันและกันให้เจอนะคะ ความรักที่ลึกซึ้ง เราจะต้องเดินเคียงข้างกัน แม้ท่ามกลางความขัดแย้งและความวุ่นวาย คอมมิตเมนต์คือความมุ่งมั่น ความผูกพันคือเส้นแบ่งของอนาคต ที่จะถูกวาดด้วยความไว้วางใจ เราทุกคนคู่รักคู่แท้เราต่างเคยต้องมุ่งมั่น เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันและให้ความรักของเรายืนยงนะคะ คู่แท้ คู่รัก เราจะหากันเจอเมื่อถึงเวลาและสิ่งดีๆ จะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอนะคะ คู่แท้เราจะหากันเจอเมื่อถึงฤดูผลิดอกออกผล ขอเราอย่าได้หวั่นไหว อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจจากกันนะคะ รักแท้คู่แท้ เราจะต้องรักกันให้มากพอ และเราจะต้องอยู่ตรงนั้นให้นานพอ มีคู่รักหลายคู่ต่อหลายคู่ที่ไปไม่ถึงดวงดาว เพียงเพราะว่ารักกันไม่มากพอนะคะ วันนี้ให้ไพ่ทาโร่สำรับนี้มายืนยันพลังงาน ยืนยันความรักที่อยู่ในหัวใจของคุณ คู่รักของคุณ ความสัมพันธ์นี้ขอให้ดวงจันทร์วันเพ็ญฟูลมูล ให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความรักและความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ ความรักและความไว้วางใจ Queen of Wands คุณทั้งคู่ หากันเจอเสมอค่ะ ราชินีแห่งไม้และอัศวินแห่งดาบ ผู้ถือดาบที่มี passion ไม่ว่าคุณจะพบเจออุปสรรค หรือว่าคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน คู่แท้จะหากันเจอเสมอนะคะ คุณมีความรักและมีความหวัง เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในความรักและความสำเร็จ ราชินีแห่งไม้คือผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในความรัก ในหน้าที่การงาน อัศวินถือดาบผู้มีความมุ่งมั่นและมีความมั่นคงในความคิด เขากล้าหาญพอที่จะมุ่งไปข้างหน้า ไม่กลัวแม้อุปสรรคใดๆ นะคะ คู่แท้เราหากันเจอเสมอนะคะ ไม่มีอะไรต้องกลัว คู่กันแล้วเราคงไม่แคล้วกันนะคะ คู่กันแล้วเราไม่แคล้วกัน ยังไงเราก็ต้องหากันเจอ The Magician เสกสรรทุกอย่างด้วยความรัก เสกสรรทุกอย่างด้วยอารมณ์ความรู้สึก ธาตุดินน้ำลมไฟความคิด คุณสามารถประสบความสำเร็จ และเป็นได้ดั่งใจที่คุณต้องการนะคะ The Magician คุณคือผู้เข้าใจและคุณจะหากันเจอ รักแท้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอยู่ห่างกันแค่ไหน ความรักคือความผูกพันเดียว คือสื่อสายใยที่เชื่อมโยงเราสองคนทั้งคู่ ไม่ให้ห่างกันไปไกลนะคะ คู่รักคู่แท้ใต้สำรับเป็นสี่ไม้คือความมั่นคง สิ่งที่คุณรอคอย ความรักความมั่นคง คู่แท้หากันเจอเสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในพลังความรักที่คุณมีไว้ในหัวใจ เป็นหลักชัยให้กันและกันนะคะ ปักหลักศรัทธาด้วยความรักและความมั่นคง ยังไงคู่แท้ความรักของคุณจะประสบความสำเร็จและสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จสมหวัง ใต้สำรับเป็น The World ต่อ ความรัก ความสมหวัง ความสมปรารถนา เป็นของคุณนะคะ ในคืนจันทร์เต็มดวง The World รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่คุณแล้วนะคะ ให้ความรักมั่นคงอยู่ในหัวใจ อย่าได้หวั่นไหว หากมีอุปสรรคปัญหาใดๆ ยึดมั่นในความรักของคุณไว้นะคะ คู่แท้หากันเจอเสมอ ขอให้คุณประสบความสำเร็จดังใจหมาย อธิษฐานจันทร์เต็มดวงคืนนี้ ขอให้คุณสมดังปรารถนาและที่ตั้งใจไว้นะคะ นิชา สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ